สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนหน้าจอ iPhone xs กัน เครื่องมีอาการลูกค้าแจ้งมาว่าทำเครื่องตก แล้วเปิดไม่ติดจอมืดนะครับ ต่อไปก็ลองจอก่อน แกะกล่องจอใหม่เลยนะครับ ลองจอก่อนว่าจอมันติดไหม การใส่ซ็อกเก็ตนี่ต้องระวังมากเลยนะครับสำหรับ iPhone ซ็อกเก็ตเล็ก เปราะมาก ทุกครั้งต้องใส่ซ็อกเก็ตให้แน่นก่อนนะค่อยใส่แบตครับ เปิดเครื่องลองจอหน่อยโอเค จอติดแล้วนะครับ ปกติ ขึ้นไหมรูป Apple ขึ้นแล้ว โอเค แสดงว่าจอเสียจริงๆ ต่อไปเราก็จะมาย้ายอะไหล่โอ้โห ขั้นตอนต่อไปก็มาย้ายอะไหล่จอเดิมใส่จอใหม่กันถอดน็อตเอาชิบหายน็อตตัวนี้ย้ายอะไหล่เรียบร้อย ก็มาใส่จอกัน ก็ไม่มีอะไรมาก ซ็อกเก็ตให้แน่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่ขั้วแบตเช็คความเรียบร้อยอีกครั้ง เปิดเครื่องดูว่ามันติดไหมโอเค ติดแล้ว โอเค ต่อไปก็ใส่ฝาครอบซิงค์กันขั้นตอนที่ต้องระวังนิดนึงโอเค เทสเครื่องอีกรอบโอเค เครื่องติดทัชได้ปกติตรวจเช็คงานนิดนึง โอเค เรียบร้อย ใส่น็อตล็อกจอ เรียบร้อย ส่งงาน